สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมาซ่อมตัวนี้กันนะครับไดร์เป่าผมนะครับ เขาบอกว่าเปิดไม่ติดนะครับผม ตกมาจากที่สูงนะครับ ตกมาจากชั้นหนึ่งนะครับ ลงมาชั้นล่างนะครับผม ซ่อมได้ก็ซ่อมนะครับซ่อมไม่ได้ก็ทิ้งไปเลยนะครับ เขาบอกว่าซ่อมให้หน่อยนะครับครับผมเราจะมาซ่อมไปด้วยกันนะครับ เราจะมาวัดสายกันก่อนนะครับสายเปิดนี่นะครับ ว่าสายขาดหรือเปล่านะครับ ดับติดๆนะครับผม เดี๋ยวเรามาแกะกันดูนะครับ โอ้นี่ครับเห็นแล้วครับ สายหลุดนะครับ สายหลุดนะครับ โอ้หลุดสองสายเลยครับผม นี่ตัวปัญหานี่ใช่แน่นอนเลยครับนี่ สายหลุดสองสายเลยครับ ตกมาจากที่พื้นที่สูงนะครับนี่ ก็มีอะไรแก๊กๆด้วยสายใบก็แตก ใบพัดแตกนะครับเนี่ย ใบพัดแตกนะครับ แล้วหายไปไหนอันนึง โอ้นี่ ใบก็แตกนะครับ จะรอดไหมเนี่ยเดี๋ยวเราลองทำกันดูนะครับ เดี๋ยวเราเชื่อมสายนี้ก่อนครับว่าเป็นยังไงนะครับ เชื่อมสายนี้ก่อนนะครับ แล้วลองดูนะครับ ครับเชื่อมเสร็จแล้วนะครับ จะลองมิเตอร์ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองกันดูนะครับ ต้องใส่ถุงมือนะครับ ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ ติดนะครับติดนะครับ แต่ใบไม่ค่อยดีนะครับผมใบมันแตกนะครับ ก็ติดนะครับผมตอนนี้ เดี๋ยวเรามาซ่อมใบกันดูก่อนนะครับให้เรียบร้อยก่อนแล้วมาเปิดกันใหม่นะครับ ครับใช้กาวนะครับ จะมาลองกันดูนะครับ ว่าโอเคหรือไม่นะครับ ใส่ถุงมือนะครับ มันเปื่อยอยู่เนี่ยจับมาดูดนะครับ ติดสีใบนะครับเสียงมันดังแกรกๆมันสีกันนะครับเลยตัดออกไปสองข้างนะครับเหลือ2ใบนะครับผม จะมีเสียงแบบไหนนะครับ มาลองดูกันนะครับ หายไปแล้วครับเสียงแก๊กๆนี่จะดีกว่านะครับผม ครับผม ก็เห็น แบบนี้ก็อย่าทิ้งนะครับมีอาการแบบนี้นะครับซ่อมได้นะครับ คืออย่าทิ้งนะครับซ่อมได้นะครับ มาลองกันดูนะครับ ร้อนออกมาดีนะครับเนี่ย โอเคเลยครับใช้ได้ครับผม นี่ไปพัดคิวเลย ก็โอเคนะครับผมซ่อมได้นะครับ ใช้ได้ครับร้อนปกตินะครับผม ถึงจะมีแค่2ใบนะครับก็โอเคนะครับ ถ้าติด4ใบนะ มันเขี่ยแล้วมันดังแกรกๆนะครับผม แล้วใช้2ใบก็พอใช้ได้งานได้นะครับ นี่ใช้งานใช้ได้ต่อนะครับเนี่ย ก็คือถ้าเสียก็อย่าทิ้งนะครับซ่อมได้นะครับผม ครับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับเจอคลิปหน้านะครับ